เตรียมตัวเต็มที่ เราเตรียมพบกับการแข่งขัน U16 ที่มีความสำคัญมากในกีฬาฟุตบอลของไทย แต่ก่อนอื่นมาดูว่าเราเตรียมตัวไปอย่างไรบ้างกันเถอะ ลุ้นโต๊ะเล็กไทย U16 เป็นการเตรียมตัวของทีมชาติไทยในการแข่งขันยูธโอลิมปิก ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถของฟุตบอลไทยในระดับโลก แต่ก่อนอื่นมาดูว่าเราเตรียมตัวไปอย่างไรบ้างกันเถอะ เตรียมตัวกับข่าวสารและข้อมูลล่าสุด เพื่อเตรียมตัวให้เต็มที่มีการติดตามข่าวสารและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขัน U16 จากหนังสือพิมพ์ออนไลน์ต่างๆ เช่น Thairath Online ไทยรัฐมันนี่ และไทยรัฐช้อปปิ้ง ซึ่งจะมีการอัปเดตข้อมูลและข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนี้อย่างต่อเนื่อง ติดตามผลการแข่งขันและตารางคะแนน เพื่อไม่พลาดผลการแข่งขันและตารางคะแนนของทีมชาติไทย นอกจากติดตามผ่านทางหนังสือพิมพ์ออนไลน์แล้ว ยังมีการติดตามผลลัพธ์และตารางคะแนนผ่านทางเว็บไซต์ของสมาคมกีฬาและการแข่งขันเช่นฟุตบอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball ซึ่งจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งขันทีมชาติไทยและไทยลีก https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/premierleague ซึ่งเป็นลีกฟุตบอลระดับชาติของไทย ติดตามคอลัมน์และวิชาชีพของนักกีฬา เพื่อเข้าใจการแข่งขันและวิชาชีพของนักกีฬาได้อย่างลึกซึ้ง มีการติดตามคอลัมน์ของนักเขียนที่มีความรู้และประสบการณ์ในการเขียนเกี่ยวกับกีฬาเช่นบีบางปะกง https://www.thairath.co.th/sport/columnist/bangpekong และสนามกีฬาแห่งชาติ https://www.thairath.co.th/sport/columnist/thai_stadium ซึ่งจะมีการวิเคราะห์และแนะนำเกี่ยวกับการแข่งขันและวิชาชีพของนักกีฬา ติดตามวิดีโอและกิจกรรมกีฬา เพื่อไม่พลาดกิจกรรมและกิจกรรมกีฬาที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน U16 มีการติดตามวิดีโอและกิจกรรมกีฬาที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะมีการแสดงผลผ่านทางเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ออนไลน์เช่นไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/sporthighlight และเรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/ron_seng ซึ่งจะมีการแสดงผลข่าวสารและกิจกรรมกีฬาที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน U16 และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาด มีการแสดงผลข่าวสารและกิจกรรมกีฬาที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน U16 จากหนังสือพิมพ์ออนไลน์ต่างๆ เช่นไทยรัฐทีวีและมิเรอร์ ซึ่งจะมีการแสดงผลข่าวสารและวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็อาจจะมีข่าวสารและกิจกรรมที่ไม่ได้แสดงผลเต็มที่ในเว็บไซต์หลักและนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาดไป คุณเตรียมตัวไปอย่างไรบ้างแล้วหรือยัง มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการติดตามการแข่งขัน U16 ของทีมชาติไทย มีการติดตามข่าวสารและข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์หรือไม่ มีการติดตามผลการแข่งขันและตารางคะแนนหรือไม่ มีการติดตามคอลัมน์และวิชาชีพของนักกีฬาหรือไม่ มีการติดตามวิดีโอและกิจกรรมกีฬาหรือไม่ มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการติดตามการแข่งขันนี้ มายินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกลางคนรักกีฬา